สวัสดีครับ พบกับผมบอมจตุรงค์อื้นพวงนะครับ ตำแหน่ง Sapphire Director Q3 ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการเพิ่มแล้วก็การเตรียมตัวเคลื่อนคนเข้างานนะครับนะครับเราก็จะมีงานกันเนี่ยวันที่ 21 กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ก็ชื่องานนะครับ The Secret of Millionaire Mind นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะมีข้อสงสัยเนาะว่าทำไมเราต้อง เพิ่มคนเข้างานด้วยทำไมเราต้องเคลื่อนคนเข้างานด้วยทำไมเราต้องไปขายบัตรให้คนด้วยทำไมทำไมทำไมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนะครับมีคำตอบมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ พอทุกคนฟังเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจนะครับ ทุกคนก็จะเข้าใจนะครับ ถามครับทำไมหนึ่งห้องเรียน หนึ่งห้องเนี่ยถึงมีนักเรียน หลายคน ถึงมีนักเรียนมาเรียนเนี่ยหลายคน ทำไมไม่เรียนทีละคนครูสอนทีละครั้ง นะครับ นี่คือคำถามนะคิดไปพร้อมกันนะครับ อันที่สองครับ แล้วทำไมนักเรียนในห้องถึงมีทั้งคนที่เก่งแล้วก็คนที่ไม่เก่งครับ คิดครับ เราลองคิดมาดูนะฮะเราลองคิดแล้วก็ลองเขียนใส่กระดาษดูก็ได้นะครับ ว่าทำไมนะครับอ่ะคำตอบครับ ข้อแรกครับ เป็นการออกแรง 20% ไงครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ 80% นะครับ เราลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้ห้องเรียน 1 ห้องมีนักเรียน 40 คน แล้วให้ครูสอนทีละคน ครูต้องใช้เวลา 40 นาที ในการสอน นะครับ แต่ถ้าวันนี้ห้องเรียน 1 ห้องมันไม่ใช่ 40 คนล่ะ มันกลายเป็น 100 คน 200 คนน่ะ ครูจะต้องเสียเวลาในการสอนเนี่ยก็คือ100 ชั่วโมง 200 ชั่วโมงเลยจริงไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเนื้อหาการสอนมันก็คือเนื้อหาเดียวกัน นะครับเลยทำไมเขาก็เลยคิดว่าวันเนี้ย นะครับ จากการที่เขาอาจจะไปแยกสอน เขาคิดง่ายๆครับ เขาพูดครั้งเดียวรวมคนมา เขาสอนทีเดียวก็คือจบ จริงไหมฮะ รู้ทั้งหมดนะครับ แต่มันก็จะมีคำถามข้อที่2ครับว่าเฮ้ยในหนึ่งห้องแล้วทำไมมีทั้งคนเก่งแล้วก็คนไม่เก่งล่ะ ตอบครับ มันคือการกฎค่าเฉลี่ยครับ มันก็จะมีทั้งคนตั้งใจแล้วก็คนไม่ได้ตั้งใจ นะครับ นักเรียนหน้าห้องกับนักเรียนหลังห้อง มันก็ย่อมมีอยู่แล้วครับนะครับ มันก็เลยเป็นกฎค่าเฉลี่ยขึ้นมาไงครับ มันก็เลยมีคนที่เยอะขึ้นมาไงครับนะครับ ก็เนี่ยครับในการสร้างธุรกิจเครือข่ายเหมือนกัน ในการเคลื่อนคนเข้างานเหมือนกันนะครับ นี่คือคำตอบของการเคลื่อนคนเข้างานครับ ว่าทำไมเราต้องเคลื่อนคนเข้างานด้วย มันคือการใช้แรง 20% ครับ ทำให้ได้ผลลัพธ์ 80% แล้วทำไมต้องชวนเข้าไปเยอะๆด้วยทำไมไม่แบบคนเดียวไม่ได้เหรอ2คนไม่ได้เหรอทำไมต้องเยอะที่สุดด้วยทำไมต้องดีที่สุดด้วยทำไมต้องแบบเอาไปให้สุดทำให้สุดด้วยนะครับมันคือกฎค่าเฉลี่ยครับ นะฮะทำมากได้มากครับทำปานกลางอาจจะได้น้อยครับแต่ถ้าเคลื่อนคนเข้าไปน้อยเนี่ยอาจจะไม่มีใครเข้าไปกับเราเลยนะครับนี่คือเหตุผลครับนะฮะเรามาดูครับ5ขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อเพิ่มแล้วก็ดูแลทีมงานครับ ข้อแรกครับเป็นการเพิ่มคนก่อนนะครับการเพิ่มคนเนี่ยเราจะเพิ่มได้จากการที่เราโปรโมทดีจากการที่เรามีการโปรโมทที่ดีเพื่อให้เพื่อนตัดสินใจในการ เข้างานครั้งนี้นะครับเรามาดูโครงสร้างการโปรโมทกันครับว่าเราจะโปรโมทยังไงดีนะฮะข้อแรกครับโปรโมทให้น่าสนใจครับขึ้นด้วยคำถามขึ้นด้วยปัญหานะครับแล้วก็ขึ้นด้วยการแก้ปัญหาขึ้นด้วยคำถามว่ายังไงฮะอีก3เดือนข้างหน้าถ้านายมีรายได้ 30,000 เนี่ยนายว่าดีไหมเนี่ยครับ การแก้ปัญหาครับ ถ้าวันนี้อีก3เดือนนายมีรายได้ 50,000 แล้วมันทำให้ครอบครัวนายจากที่เป็นอยู่ปัจจุบันดีขึ้นไปอีก1ระดับเนี่ยอีก1 step นายว่าดีไหม เนี่ยครับคือการขึ้นต้นอันที่2ครับให้คุณค่าครับให้คุณค่ายังไงขายคุณค่าครับถ้าเขาเข้างานเนี้ยแล้วเขาจะไปเจอกับใคร เขาจะได้ความรู้อะไรเขาจะได้มีโอกาสแบบไหนนะครับอันที่3ครับกล้าบอกเงื่อนไขครับเงื่อนไขเขาคืออะไรสร้างความเสียดายเกิดขึ้นให้เกิดขึ้นนะครับจี้จุด pain point เขาพลาดอะไรถ้าเขาไม่เข้าสุดท้ายครับใส่ call to action ครับนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องรีบแล้วบัตรมีจำนวนจำกัดนะครับกำหนด deadline การลงทะเบียนนี่คือ4โครงสร้างนะครับในการโปรโมทอยากให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับการโปรโมทนะครับไม่มี pattern ที่มันตายตัวแต่เราครับแค่จำโครงสร้างนี้แล้วก็นำโครงสร้างนี้ไปใช้ให้ในการโปรโมทนะครับวันนี้นะครับผมมีตัวอย่างการโปรโมทนะครับเดี๋ยวเรามาคุยไปพร้อมๆกันอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับพูดยังไงล่ะพี่ลองคิดดูนะครับพี่วันนี้นะครับเราใช้เวลา2ชั่วโมงในการมาฟังโอกาสใหม่ๆที่อาจจะเปลี่ยนอาชีพที่พี่ ที่จะเป็นอาชีพที่เปลี่ยนชีวิตพี่ได้นะครับหลายปีก่อนผมตัดสินใจเสียสละ OT วันอาทิตย์ ที่ผมต้องทำงานมาเข้างานแบบนี้ครับ ผมต้องเสียเงินครับพี่มันก็จริง แต่เสียเงินก็ไม่เท่าเสียโอกาสพี่ว่าจริงไหมครับผมเลยตัดสินใจเพื่อที่จะเข้างานนี้ แล้วที่สำคัญนะครับพี่ Legacy ปีที่แล้วอ่ะยอดขาย 2,500 ล้านบาทเลยพี่ลองคิดดูนะครับว่าเราสามารถเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้ด้วยเงินแค่500 บาทต่อให้เราจอยหรือว่าไม่จอยเค้กก้อนนี้ก็โตขึ้นแน่นอนครับพี่ ยังไงปีนี้ขั้นต่ำ 3,500 ล้านจากสถิติแน่นอน ดีกว่าไหมครับพี่ ถ้าวันนี้ได้ส่วนแบ่งจากเค้กก้อนนี้ด้วยการลงทุนแค่หลักร้อย อีกอย่างพี่คิดว่าจะมีสักกี่ครั้งครับที่เราจะได้รับฟังวิธีคิดผังสมองของคนที่มีรายได้หลักล้านพร้อมกันถึง3คน ยากมากครับพี่ในชีวิตจริง แต่มีได้ที่งานนี้ ถ้าพี่ฟังแล้วพี่ไม่ชอบก็แค่เสียเวลาครับ แต่ถ้าพลาดอาจจะเสียโอกาสเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ได้นะครับพี่ ลองคิดภาพตามผมนะครับ จู่ๆถ้าวันนี้เราป่วยหรือรถเกิดอุบัติเหตุ เราก็ต้องเสียเวลาอยู่ดี นั่นคือการสมมุติ แต่ถ้าเกิดจริงแล้วเราไม่ได้ตั้งหลักอะไรไว้เลย พอถึงเวลานั้นก็ไม่ทันแล้ว ที่เราจะหาแผนสำรอง จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเริ่มจากการมีวิสัยทัศน์ โดยไม่ต้องรอให้เกิดวิกฤต พี่จองบัตรไว้เลยดีกว่าครับ เขาจำกัดจำนวนเข้าเรียน ปิดลงทะเบียนอ่ะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้แล้วครับพี่ คนจองมา ตืดๆใบแล้ว เหลืออีกตืดๆใบ งานเนี้ยนะครับ เป็นงานที่จัดรอบเดียวเลยนะครับ ในปีนี้ เพราะนั้นนะครับสำคัญมากๆครับพี่ โอกาสก็เหมือนไอติมครับ ถ้าไม่รีบกินเนี่ย มันก็อาจจะละลายได้ นี่คือตัวอย่างการโปรโมทนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยใส่ inner ใส่น้ำเสียงที่ตื่นเต้น บวกกับนะครับ มีโครงสร้างการโปรโมทแบบนี้ ผมเชื่อครับนะครับ 10 คนเนี่ย โอกาสที่จะพลาดเนี่ยไม่เกิน 2 คนอย่างแน่นอน แล้วเราจะได้ 8 คนครับที่เข้ามาร่วมงานนะครับ แล้วพอเรามีคนเข้ามาร่วมงานเข้ามาจอยนะครับ อยากจะเข้ามาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเข้างานกับเราแล้วฟังโอกาสกับเรานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปเนี่ยก็คืออะไรครับคำพูดนะครับ ในการที่จะชวนเขามาอยู่ในรอบ after meeting กับเราพูดคุยหลังจบงาน ผมว่านะครับ สิ่งที่มันน่าเสียดายที่สุดนะครับ คือเพื่อนเข้างานแล้วเพื่อนนะครับ หายไปเนี่ยผมว่ามันคือสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดเลยนะครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้นะครับ ตามต่อหลังงานหลังจบงาน ตามต่อ after meeting เราไม่ได้รู้ความต้องการครับนะครับ งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้เรานะครับได้รู้ความต้องการว่าเพื่อนได้อะไรในงาน มีเป้าหมายยังไงบ้าง จริงไหมครับ เพราะนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราเริ่มต้นนะครับจากการ confirm เพื่อนก่อนครับ เราจะ confirm ยังไงดีล่ะตามนี้เลยครับ confirm อาทิตย์นี้นะครับ เราจะได้รับฟังกันอยู่ 3 ช่วงหลักๆครับ ช่วงแรกครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสการเติบโตสวนกระแสของ Legacy ครับ ช่วงที่2ครับ ตลาดที่มาแรงที่สุดเลยไขมันแลกเงินเริ่มต้นง่ายๆแค่เข้าใจโภชนาการก็ลดไขมันและเอาไขมันที่หายไปเปลี่ยนเป็นเงินเข้ากระเป๋าได้ด้วย ช่วงที่3ครับเครื่องมือรับรองการทำงานและสิ่งที่มันยากที่สุดเลยนะครับผมว่า คือการที่เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงช่วงนี้ครับจะเคลียร์ให้เห็น ถึงวิธีการเริ่มต้นอย่างง่ายมากๆเลย อยากให้พี่ลองเตรียมตัวดีๆเลยนะครับพี่2ชั่วโมงนี้นะครับอยากจะให้พี่ตั้งใจฟังอย่าเพิ่งทำกิจกรรมอะไรนะครับพี่รับรองว่า2ชั่วโมงนี้เป็นเวลาที่พี่จัดมาแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ 11 โมงผมโทรเตือนพี่อีกทีนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่ นี่คือ เรา confirm ก่อนวันงานนะครับแล้วพอวันงานครับ โทรไปอีกฮะ พอวันงานโทรไปอีกครับ โทรไป confirm เพื่อให้เขาอยู่ after พูดง่ายๆว่าโทรไปโปรโมทเขาให้เขาอยู่ after แล้วดียังไงเขาเข้า after แล้วเขาจะได้อะไรนี่ครับคือคำพูดนะครับที่เราจะใช้นะครับตอนสุดท้ายเขามีแยกห้องซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเรียกกิจกรรมนี้ว่าการ after เป็นการรู้จักกับพี่ๆในทีมที่จะคอย support เราแต่ละคนเก่งๆนิสัยดีทั้งนั้นเลยเป็นการพูดคุยแบบส่วนตัวเฉพาะทีมเราไม่กี่คน นะครับ เธอห้ามพลาดเลยนะ ใช้เวลาสั้นๆแค่ 15-20 นาทีกิจกรรม15 นาทีตรงนี้เหมาะกับคนที่ต้องการมีโอกาสเดือนแรกเนี่ยสักหลักหมื่น และมีโอกาสจับเงินแสนภายใน6เดือนถ้านายไม่เข้าจะเป็นการพลาดโอกาสมากๆเลยเพราะเราไม่รู้เลยว่าเดือนนี้กลุ่มเราจะมีทิศทางยังไงบ้างยังไงตอนเลิกนายลองเผื่อเวลาไว้สัก20นาทีนะตอนจบงานเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ สามารถเข้าห้องได้เลย ยังไง เข้าห้องแล้วรบกวนเปิดกล้อง เพราะว่าเราแจ้งชื่อนายกับแอดมินไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ให้เขาโหลดซูมครับนะหลังจากนั้นเราก็ให้เขาโหลดซูมครับแล้วก็สอนวิธีการใช้ซูมกับเขานะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ลองเปลี่ยนชื่อซูมเนี่ยแบบอัตโนมัติตามขั้นตอนที่อยู่ในรูปเลยนะครับพอเขาอยู่ after แล้วนะครับหน้าที่ของเรานะครับจะทำยังไงต่อนะครับอันนี้ก็คือสำหรับ ผู้นำนะครับที่ได้เป็น MC วง After นะครับที่มีทีมงานเนี่ยมากกว่า 5 คนนะครับเราก็ต้องทำกิจกรรมต่อไปเนี่ยนะครับก็คือกิจกรรมที่เขาเรียกว่าการถามนำในวง After นะครับอ่ะ MC วง After นะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับสร้างบรรยากาศให้สบายสบายฮะโดยการที่ถามให้ยกมือถามให้กด888นะครับพูดยังไงล่ะพูดประมาณนี้ครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับผมชื่อบอมนะครับปัจจุบันผมอดีตนะครับผมทำงานประจำครับเป็น technician นะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาทำ Legacy เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันสักนิดนะครับ จะได้รู้จักกันไว้ นะครับเริ่มต้นที่พี่คนนี้เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำความรู้จักกันชื่ออะไรกันบ้างนะครับเป็นบรรยากาศที่ไม่เครียดนะครับเป็นบรรยากาศที่เรียกรอยยิ้มนะครับเป็นบรรยากาศที่เรียกเสียงหัวเราะได้นะครับอ่ะแล้วเราจะเกริ่นนำยังไงดีนะครับเกริ่นนำเพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ทิศทางการพูดเพื่อให้ คนใหม่อ่ะรู้ทิศทางการพูดนะครับให้ได้เรียบเรียงความคิดนี่คือข้อดีของการเกริ่นนำเลยเขาจะได้รู้ทิศทางการพูดว่าเขาต้องพูดประมาณไหนเพราะว่าคนใหม่คือเขาไม่เคย after meeting ไงครับนึกภาพออกไหมนะครับแล้วแบบจะให้เขาอยู่ๆมาให้เขา after ดีให้เขาแบบนู่นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าวันนี้ครับเราเกริ่นนำเราพูดนำความคิดเขานะครับก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยได้ตกผลึกถึงงานเนี้ยจริงๆแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่เขาตกผลึกออกมาได้อย่างแท้จริงอ่ะเราจะพูดยังไงดีนะครับเดี๋ยวอยากให้เราอ่ะได้มาแชร์กันถึงงานวันนี้สักนิดนึงครับ เห็นวันนี้มีหลายคนเพิ่งเคยเข้ามางาน Legacy เป็นครั้งแรก วันนี้เราชอบส่วนไหนครับ เราชอบส่วนไหนของงานบ้างครับแล้วคิดยังไงกับ Legacy บ้างครับเนี่ยคือการเกริ่นนำ นะฮะนี่คือการเกริ่นนำนะฮะแล้วการถามนำล่ะถามนำคนใหม่เพื่ออะไรถามนำเพื่อนะครับกำหนดทิศทาง นะฮะที่อยากจะให้เขาพูดนะครับเรารู้แล้วอ่ะว่าคนเนี้ยนะครับคือเรารู้แล้วอ่ะว่าคนเนี้ยเขาต้องการอะไรนะครับเขารู้สึกยังไงเราอยากจะให้เขาพูดอะไรออกมานะครับนี่คือการถามนำครับให้ใช้สินค้าหรือว่าให้ทำธุรกิจนะครับอ่ะเรามาดูครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ พี่ชอบช่วงไหนเป็นพิเศษครับช่วงรีบอร์นเป็นยังไงบ้างครับพี่ว่าน่าสนใจไหมแล้วช่วงโอกาสและเครื่องมือพี่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ นะฮะเนี่ยฮะถ้าเขาชอบรีบอร์นอ่ะช่วงรีบอร์นเป็นยังไงบ้างครับเราก็ถามไปนะครับแล้วนะครับการถามเป้าหมายคนใหม่เพื่อให้เรารู้เป้าหมายจะได้ตามต่อได้นี่เห็นไหมฮะถ้าไม่มีการ after meeting เนี่ยเราก็จะไม่รู้เป้าหมายของคนใหม่เลยเราก็จะตามต่อไม่ได้ครับ ถามยังไงดีนะครับถ้าชอบรีบอลอย่างเดียวให้ถามแต่เป้าหมายของรีบอลนะครับวันนี้เห็นหลายๆคนในภาพที่แชร์เริ่มต้นจากการใช้รีบอลแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นธุรกิจได้พี่ว่าถ้าพี่ตั้งใจลองมาลุยกับ Legacy พี่ว่าพี่อยากมีรายได้3เดือนแรกสักกี่บาทครับสักกี่บาทกันครับเราถามเป้าหมายของรีบอลก่อนว่าเขาอยากจะลดสักกี่โล นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะถามคำถามแรกนะครับพอเขาบอกว่าเขาอยากลด10โล15โลนะครับเราก็ค่อยมานะครับต่อก็คือวันนี้เห็นหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับนะพอเราตอบแบบนี้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ตอบถึงเป้าหมาย3เดือนถ้าสมมุติว่าเขานะครับลดหุ่นแล้วเขามี หุ่นที่ดีแล้วเขาอยากจะมีรายได้เนี่ยสัก3เดือนเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนเป็นการ คุยเป้าหมายในเรื่องของมิติของรายได้กับเขาเหมือนกันนะครับอ่ะการตัดจบแล้วก็การกด save ครับ ถ้าพูดดีนะครับให้ต่อนะครับให้พูดต่อเลยนะครับแต่ถ้าพูดไม่ดีให้ตัดจบ นะครับยังไงฮะถ้าพูดดีนะครับสุดยอดมากๆเลยครับนี่ขนาดตึ๊ดๆนะครับถ้าพูดไม่ดีนะครับถ้าพูดไม่ดีนะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมาปรึกษากันอีกทีหลังจบเดี๋ยวยังไงวันนี้ปรบมือต้อนรับพี่ตึ๊ดๆด้วยนะครับแล้วก็ตบมือนะครับตรงนี้นะครับนี่คือการตัดจบที่สุภาพที่สุดนะครับผมเชื่อนะครับว่านะครับในวง after เนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่โอ้ยตื่นเต้นฮอตมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีคนที่แบบไม่ได้ตื่นเต้นมากแล้วแบบถึงกับขั้นแชร์ลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่แชร์ลบนะครับคือคนที่ไม่ได้ฟังแล้วก็เข้ามา after นะครับฟังไม่จบไม่รู้เรื่องนะครับเพราะนั้นนะครับเราอย่าปล่อยให้ปลาตัวเดียวนะครับมาทำให้นะครับปลาทั้งกระชังเนี่ยเน่าไปพร้อมๆกันนะฮะเราไม่ควรนะครับทำแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับตัดจบให้เร็วเลยนะครับนี่คือข้อที่3ครับข้อที่4ครับคำพูดในการโปรโมทA3 คือการโปรโมทโค้ชนะครับให้มาปิดวงให้นั่นเองโค้ชระดับสูงนะครับก็คือโค้ชระดับ Ruby Director นั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับจะพลาดตรงนี้นะฮะใช้โค้ชไม่เป็นนะครับถ้าวันนี้นะครับเราโปรโมทโค้ชนะครับให้รู้สึกว่าคนใหม่เนี่ยว้าวเหมือนเจ๊นะครับที่ใส่แว่นตรงนี้นะครับคือผมว่ามันก็จะทำให้โค้ชของเราเนี่ยดูพาวโค้ชของเราเนี่ยนะครับคือดูแบบมีคุณค่านะครับเหมือนเทวดาทรงโปรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับเราโปรโมทเฮ้ยพี่คนเนี้ยเป็น Ruby นะเขาไม่รู้หรอกครับ Ruby Director คืออะไรจริงไหมฮะนะครับนะครับเรามาดูครับว่านะครับการโปรโมทโค้ชระดับสูงเนี่ยเราจะต้องโปรโมทยังไงนะครับให้ความเชื่อมั่นครับโค้ชนะฮะหน้าที่ของโค้ชคือให้ความเชื่อมั่นขายความคุ้มค่าโปรโมทสื่อหรืองานช่วยนัดต่อนะครับแล้ว แล้วเราจะโปรโมทโค้ชยังไงนะครับนี่คือคำพูดหรือว่าบทโปรโมทนะครับที่เวลาผมเนี่ยนะครับจะให้โค้ชนะครับของผมเนี่ย A3 ให้นะครับนี่เลยฮะวันนี้ โอกาสดีมากๆครับผมอยากให้พี่ทัศน์ที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จมากๆเมื่อก่อนพี่ทัศน์เป็นวิศวกร นะตั้งใจ ใช้เวลาไม่นานตอนนี้มีรายได้มากกว่า 300,000 บาทต่อเดือนแล้วครับอยากให้พี่ทัศน์ได้ให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆที่มาครั้งแรกว่าธุรกิจนี้คือโอกาสที่น่าตัดสินใจลงมือทำยังไงรวมถึงให้ไอเดียว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนี้เริ่มจากอะไรได้บ้างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ภายใน1ไม่เกิน3เดือน ปรบมือให้พี่ทัศน์หน่อยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยคือการโปรโมทโค้ชนะครับเพื่อที่จะให้โค้ชเนี่ยมา A3 นะครับพี่ทัศน์ลอยมาเลย <laughs> นะครับโค้ชก็จะลอยมานะครับโค้ชก็จะพาวใส่เต็มที่เต็มที่เต็มที่นะฮะก็จะใส่นะครับถึง4หัวข้อนะครับก็คือให้ความเชื่อมั่นขายความคุ้มค่าโปรโมทสื่อในงานโปรโมทสื่อหรืองานแล้วก็ช่วยนัดต่อให้กับเราได้ด้วย นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับการโปรโมทรอบประชุมต่อนะครับเป็นการปิดวงนะครับเราจะโปรโมทยังไงดีนะครับเนี่ยฮะ โปรโมทแบบนี้เลยครับ โปรโมทแบบนี้เลยนะครับตรงนี้โปรโมทนัดต่อโปรโมท งานต่อไปนะฮะโปรโมทแบบนี้นะครับ เราลองแบบ แคปไปอ่านดูเนาะนะครับอันที่5ครับสุดท้ายแล้วครับคือคำพูดในการ A4 เพื่อ B1 A4 คือการนัดต่อนอกรอบเพื่อมาทำ5สอนครั้งแรก นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องโทรคุยจริงไหมฮะหลัง after เสร็จเนี่ยเราก็ต้องโทรคุยละถามเพื่อเก็บข้อมูลก่อนครับเป็นไงบ้างครับพี่โอเคไหมครับคือบางทีเนี่ยมันจะมีบางคำถามมันจะมีบางความคิดที่เขาไม่กล้าพูดในวง after แต่ถ้าวันนี้นะครับเราโทรไปหาเขาเชื่อไหมครับเขาจะบอกเราเป็นบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดที่เขาไม่ได้คุยนะครับเพราะนั้นนะครับคำถามเพื่อเก็บข้อมูลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรถามก่อนมากๆเลยนะครับเป็นไงบ้างครับพี่โอเคไหมครับฟังแล้วสนใจช่วงไหนบ้างครับดีเลยครับพี่ให้เชียร์ชมเขาแล้วมีตรงไหนที่พี่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับนี่คือคำถามครับคำถามนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะโปรโมทเพื่อนัดต่อนะครับหน้าต่อไปนั่นเองนะครับโปรโมทเพื่อนัดต่อเพื่อทำ B1 นะครับก็คือ5สอน ผมเชื่อลึกๆพี่กำลังนึกไม่ออกว่าพี่จะเริ่มต้นยังไง พี่อาจกำลังจะมีคำถามมากมายว่าจะทำยังไงให้เรามีรายได้ขั้นต่ำเนี่ย 30,000 ภายใน4เดือนได้ ตามที่พี่ตั้งใจไว้ จะไปชวนใครดีจะไปขายให้ใครดีคำถามพวกนี้จะหายไปครับพี่ถ้าพรุ่งนี้เรามีโอกาสได้มานั่งคุยกันหรือว่ามาซูมกันสัก1ชั่วโมง ผมจะบอกทุกเรื่องเบื้องต้นที่พี่ต้องรู้เพื่อให้ธุรกิจเนี้ยมันง่ายขึ้นพรุ่งนี้เรามาปรึกษาเป้าหมายที่พี่วางแผนการทำงานกันครับ เดือนนี้ถ้าพี่ทำงานแบบมีข้อมูลและทิศทางผมมั่นใจว่ารายได้แต่หลักหมื่นอย่างแน่นอน แต่ถ้า 1-2 วันนี้เราไม่ได้คุยกันเลยนะครับพี่จะมีคำถามอยู่ในหัวมากมายเพราะผมเองก็เคยเป็นคำถามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับพี่ จนเราเริ่มรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยยากแล้ว และเริ่ม ไม่อยากจะทำซึ่งจริงๆมันง่ายมากๆพี่เชื่อผมครับผมเคยคิดแบบพี่มาก่อน ถ้าพี่ อยากง่ายพรุ่งนี้ผมขอเวลา1ชั่วโมง คุยกันครับ พรุ่งนี้นัด พรุ่งนี้พี่ได้เลยใช่ไหมครับหลังเลิกงานผมลงตารางไว้เลยนะครับพี่ แล้วเรามาเจอกันคืนนี้ผมอยากให้พี่ฟังคลิปตืดๆก่อนเพื่ออะไรครับเนี่ยฮะ ให้เขาฟังคลิปเพื่อให้เขาทำความเข้าใจกับเรื่องที่เราจะไปสอนเขาในวันต่อไป นะครับฟังคลิปนี้มาก่อนนะครับพี่8นาทีฟังจบแล้วจะได้เข้าใจว่าจะได้เข้าใจรีบอร์นมากขึ้นเพราะเราจะลุยตลาดรีบอร์นกันครับ นะฮะนี่คือการโปรโมทนะครับนัดต่อนอกรอบเพื่อทำ5สอนนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยแหละครับคือ5ข้อนะครับในการเพิ่มแล้วก็การเตรียมตัวเพื่อให้เราเติบโตจากงานวันที่21นี้นะครับก็นะครับผมเชื่อนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงแล้วนะครับถ้าเราโปรโมทคนมาแล้วแล้วเราละเมียดกับขั้นตอนนะครับกระบวนการในการที่เราจะทำให้เขาเนี่ย นะครับมีความตั้งใจมีเป้าหมายเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเชื่อนะครับว่างานเนี่ยมันดีอยู่แล้วงานมันทำให้คนเปิดใจอยู่แล้วครับแต่นะครับมันไม่ใช่ทุกคนครับที่จะมาเปิดใจ จากงานจ๋าๆเลยนะครับเพราะนั้นนะครับมันก็คือการเตรียมตัวของเรานี่แหละครับเหมือนยกตัวอย่างนะครับวันนี้ถ้าเราอยากจะกินนะครับต้มยำกุ้งที่อร่อยที่สุดนะครับ ผมว่านะครับก่อนที่เราจะไปต้มกุ้งเนี่ยมันก็คือการเตรียมเครื่องปรุงการตวงเครื่องปรุงการอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ข้อผิดพลาดในการปรุงต้มยำกุ้งถ้วยนี้นะครับ น้อยที่สุดจริงไหมฮะแล้วเราจะได้ต้มยำกุ้งที่อร่อยมากๆเหมือนกันครับกับวันนี้ครับ เรานะครับเคลื่อนคนเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คนที่เราเคลื่อนเข้ามาเนี่ยเป็น star นะครับผมอยากปิดท้ายตรงนี้ไว้ครับว่า star ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติครับแต่ star เกิดขึ้นจากการที่เราโฟกัสวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ